มาพี่น้องผม เอฟซีขอมา เข้าไปเบิ่งในเมนต์ได้ ในคลิปลาบของบ่าวมี ให้จัดให้แน่ ขาลาย เบิ่งเอา ขาลายอีสานบ้านไข่นุ่ยหมักให้ ขาลายงัว มื้อนั้นจุ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดมาสองตอนบักเอฟ ขอบคุณบ่าวเอฟหลายๆ เด้อครับเด้อ บ่าวเอฟกรุณาเอามาให้เฮ็ดคลิป ขาลายงัวอยากกินดิบๆ นั่นล่ะใจนั่น น้ำจิ้มสูตรบ่าวมี เหนียวตุยๆ แจ่วอะ ลองติ น้ำจิ้มอันนี้บ่าวมีบ่เอาเลย เปิดหม้อ เดี๋ยวจัดให้ กินกันเต็มๆ คลิปนี่ กินผู้เดียวซ้ำเด้บาด กินผู้เดียวพี่น้อง คือเฮ็ดคลิปยาวมันก็ต้องน่าสนใจอะ แต่ว่าบ่าวมีความน่าสนใจ บ่าวมีบ่ฮู้ว่าพี่น้องสิสนใจบ่ แต่ก็ขอความกรุณาเบิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ แอปแดงไว้ที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองนี่ล่ะ แอปฟ้ากับบุญมีซิตี้ อันเลยตวนบ่าวมีก็เบิ่งให้แหน่ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ขอแต่ให้เบิ่งให้นี่ล่ะ คันบ่ได้ความกรุณาจากพี่จากน้อง บ่าวมีก็ไปบ่ได้ นะ เอาพอเฮิมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว เบิ่ง เบิ่งพี่น้องผม ติ๊งๆ อ่ะ ว้าว ว้าว เอา ลืมเอาสายชาร์จออกพี่น้องเอ้ย มา ทางไกลทางไกล ในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด ว้าว สุดยอด โคตรดีอะพี่น้อง คันบ่ได้เอฟซีแนะนำมา บ่าวมีบ่เข็ดกินสูตรนี้เด้ มันจะจุดิบกับลวก พอดีเพิ่นบอกว่าเฮ็ดแจ่วฮ้อนสู่กินแหน่ ได้เลยจัดให้พี่น้องผม ว้าว ของดีของเด็ดของแท้ บ่ดีกินแต่ดิบนะพี่น้องเนาะ ขาลายฮ้อน มันถืกน้ำฮ้อนมันพลอยอยู่แล้ว หอมขี้เพี้ย โอ้ ว้าว มาพี่น้องผม ว้าว เอาไปลวก ขาดบ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง โหระพา ขาดโหระพาคือขาดใจ มา เอามาลง ว้าว โอ้ย น้ำจิ้มนี่ผู้ใดก็ขอสูตร แต่ว่าบ่าวมีจัดส่งอะได้ บ่ได้แพงสูตรเด้ ให้ฟรีพร้อม แต่ว่ามัน บ่าวมีย้านมันเสียน่ะไปฮอดผู้รับ เอาตรงๆ ย้านมันเสียไปฮอดผู้รับ แจ่วฮ้อน แจ่วขี้เพี้ย มันโคตรสุดอยู่แล้วพี่น้อง มา ว้าว ว้าว บ่แซ่บป่วยแน่ กล้าเว้าเลย โคตรเด็ดอะ คันเลยตนบ่าวมีก็เบิ่งให้แหน่ ย้ายกล้องไปกล้องมาอยู่นี่แหล้ว ผู้คนว่าบ่มีไอ้เขียนบ่ว่าซั่น โอ้ ว้าว มันสิแล้วเข้าบ่ล่ะพี่น้อง มา น้ำลาบสูตรบ่าวมีนี่ บ่าวมีบอกเลยว่า มันเด็ดอีหลีเลย มันสิว่า มาเยี่ยมบ่าวมีได้นะ ช่วงปีใหม่ผู้ใดว่าง เด็ดอีหลี แจ่วบ่าวมีขาดขี้เพี้ยบ่ได้ ขี้เพี้ยงัวก็ได้ ขี้เพี้ยควายก็ได้ ได้เบิด ทั้งต้ม เฮามาเคี่ยว จากขี้งัวที่มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันน่ะ พอเฮามาเคี่ยวถืกไฟถืกน้ำร้อน มันสิเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลย หอม โอ้ว้าว ผักก็ต้องลวกใหม่ๆ อันนั้นคือเฮาต้มเนี่ย เอาละมันสูตรบ่าวมีอยู่ร้านอาหารมาก่อนนะ ถ้าเฮาต้มเนี่ย เฮาต้มเอาน้ำหวานของผัก พอเฮาสิกินจริงเนี่ย เฮาลงจั่งซี้ก็ได้ เบิ่ง อ่ะ อีสานบ้านข่อยนี่นั่งหันได้บ่ ถ่ายให้แหน่ก็ได้
เออ
อ่ะ มาเลย สิซูมสิได้เฮ็ด เอา ครับ สวัสดีครับ นะ สองมือว่างแล้ว เกินกล้ามขึ้นน่ะ เกินกล้ามขึ้น จับตะกล้องข้างนี่ ข้างนี่บ่มี สวัสดีครับ มาพี่น้องผมทางไกล ทางไกลในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด มาอยากมากินมาแซ่บมาร่วมกันกับบ่าวมีแจ่วฮ้อนขาลาย ขาลายงัว มา เออ คันแบบนี้คืออยู่ อีสานบ้านข่อยหนุ่ยซูมมาตรงนี้เนี่ย ภูมิใจนำเสนอเนี่ย บ่าวมีสิเฮ็ดจำหน่ายอีหลี ขอเย็นนี่หานายทุนบ่ทันได้ เนี่ย น้ำจิ้มงัวสูตรบ่าวมี น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มลาบ น้ำจิ้มอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มา ว้าว เอากล้องนำมา เอากล้องนำมา ว้าว ครับ มา พักไว้ เราบ่าวมีถ่ายต่อ ช่องเฮามันต้องฉุกละหุกแนวนี้ นี่ ช่องของเฮา ขอบคุณอีสานบ้านข่อยหนุ่ยหลายๆ ครับ เอา โอ้ย หงมาสั่งเลื่อมอ่ะ บ่เป็นหยัง ขอโทษหลายๆ หงสั่งเอานี่ลูก เอาได้แล้ววะ จัดไป แซ่บๆ พี่น้องผม เบิ่ง ก่อนอื่นขอกินผักอันนี้ก่อน ไผตัดผมให้แม่ท่อนบ่ ไปตัดอยู่ร้าน ก็พอตัดอยู่นั่นแหละหง ว้าว อ๋อ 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 ลืมเป่า ผู้อื่นถ่ายให้ก็ได้ คราวเดียวนี่แหละเหตุผลที่ว่า เอ๊ะ บ่าวมีคือบ่ให้ผู้อื่นถ่ายให้เป็นจั่งใด แต่คักเขาบ่ว่าง แม่ออกก็มีอาชีพ เพิ่นก็ค้าขายของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น สะอาดสะอ้าน เนียนตา ร้านบ่าวมีมาตำกันได้ ร้านอีสานบ้านข่อยเอง กาแฟสด กาแฟสำเร็จ ชาสด ชาสำเร็จ น้ำปั่นทุกชนิด เป็นคาเฟ่น้อยๆ ซึ่งจัด เฮาสิบริเวณนี้ เฮาสิจัดให้เป็นคาเฟ่ข้างในห้องแอร์ แต่ว่าเฮาหาทุนอยู่พี่น้อง คาดว่าอีก 10 ปีข้างหน้า เฮาคงจะมีทุนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องได้สวนเบิ่งให้บ่าวมี ว้าว หวาน หวานความผักของ หอมของเนื้อ หวานของผัก อร่อยอยู่ มาว่างอยู่แล้ว นี่ละช่องบ่าวมีมันกับแบบบ้านๆ ฉุกละหุกจังซี่ อย่าว่าบ่าวมีเด้อครับเด้อ การตัดต่ออาจสิบ่ดีอีหยัง แต่ว่าเต็มใจนำเสนอพี่น้อง ฮักพี่ฮักน้องคู่คน ว้าว เอา เฮาใส่ร้อนได้บ่ อีสานบ้านไผหน่วย ใส่จังหน่อยเนาะ โอเค ขอบคุณครับ ปฏิว่าบ่มีเส้นกินพี่น้องก็ได้ อ่ะ ใส่พอประมาณ บ่าวมีมักเนื้อ เอาไว้ กินแบบเรียบร้อยเรียบร้อยให้พี่น้องเบิ่งก่อน อีสานบ้านไข่หนุ่ยเอ้ย อยากให้มาตำเองเด้อ เบิ่งคำนี้อีสานบ้านไข่หนุ่ยเจ้า เจ้าจะฮ้องโอก ว้าว หมูเด่นก็เหนียวดีเด้อ โอ้ สุดจัด อีสานบ้านไข่หนุ่ยเอ้ย กับซี้น โอ้ ว้าว โอ้ วู้ ต้องขอบคุณเอฟซีที่แนะนำเข้ามาเด้อ ไอ้เม้นแรกเลย อยู่คลิปจุขาลาย แล้วบอกว่าแจ่วฮ้อนสุดยอด จัดให้เลย แล้วก็ดีความลาวอีหลีอะ ปกติบ่คิดว่าสิใส่ใจรายละเอียดปานนี้ แต่ว่าเพิ่นแนะนำมา จัดสมใจอีหลีพี่น้อง เบิ่ง จุ่มพี่น้อง ครับพี่ อันนี้ มันพลอย มันถืกน้ำ มันแห้งพลอย มันอีสานมาเคยดู พี่น้อง เอาแล้วเนาะ ซ้ำนี่ ใส่กับวุ้นเส้นจักหน่อยพี่น้องผม มาเบิ่งเต็มๆ คำนี้พี่น้อง ว้าว หอมขี้เพี้ย หอมน้ำซุป หอมซี้นงัว หอมไข่ <coughs> หวานน้ำซุปผัก เอ้ย กินฟีลแบบกินไปไห้ไปแนวนี้พี่น้องผม เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง แอปแดงไว้ที่ช่องอีสานบ้านข่อยเอง แอปฟ้าบุญมีซิตี้ ลองเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมเข้าไปเชียร์เบิ่งพี่น้อง ผิดถูกประการใด บ่ว่าด้วยใจวาจาการกระทำ บ่าวมีขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ สองมือกราบพี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อ ลง 10 นาทีบ่ล่ะ โอเค จัดไป อีสานบ้านข่อยเอง ขอบคุณมือกล้องหลายๆ ยิ้มแฉ่งๆ เอาลองเบิ่งจักคำเนี่ย มันว่าบ่าวมีตั๋ว บ่ได้อีสานบ้านไข่นุ่ยก็บ่ได้ย่อสองมือไหว้พี่น้องหรอก พี่น้องก็ส่ำเจ้าของช่องเด้อ ทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกท่าน ที่ชมกันเข้ามาได้พี่น้องผม ถือว่าเป็นเจ้าของช่องทุกคนเนาะ ถือว่ามาเบิ่งช่องเจ้าของเองซะ ว้าว จิ้มอันนี้ เสียบ่าวมี มันเฮ็ดขายมันได้ขายอีหลีเด้นี่ บ่ได้เว้าเล่น แต่ผู้อื่นบ่าวมีคิดว่าเฮ็ดบ่คือบ่าวมีจักคนก็แล้วกัน บ่แม่นคุยเด้นี่ จั่งใดครับ
นุ่ม
บอกแล้ว บอกแล้ว อ่ะ อีสานบ้านไข่นุ่ยจัดไป จัดไปครับ ปานใดสิเฮ็ดคลิปลงช่องก่อ เอฟซีเจ้าถามมาเนี่ย
หามีไฟก่อน ตอนนี้บ่ทันมีไฟ มันหนาว
หนาว ถ้ามีไฟก่อน คันถึงถ้าตอนนั้นมันก็สิไผสิเบิ่งให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพยายามผลักดันให้เพิ่น เพิ่นเปิดช่องไว้ แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวทางแบบใด คอนเทนต์แบบใดครับ พี่น้องฮู้ก็แนะนำอีสานบ้านไข่นุ่ยมาได้นะครับเด้อ ตอนแรกบ่าวมีแนะนำบอกว่าเจ้าของมีร้านเป็นคาเฟ่ขนาดนี้ มันก็น่าจะเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ